ล่าสุดมันมีข่าวมาว่าเหมือนแบบเราจะไม่ต่อสัญญาช่องเจ็ด
ค่ะ จริงๆแล้วยังมีสัญญาช่องเจ็ดอยู่ค่ะ
เออ ค่ะ
ใช่ก็ที่มีข่าวเมื่อกี้ที่มาถามใช่ไหมคะ เห็นว่าในเว็บบอกมีบอกว่าไปบทละครล่าสุดที่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เออ
ไปฮึดฮัดต่อสัญญาถึงได้มาจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าจันเป็นนักแสดงทุกครั้งที่จะได้รับ
อืมอืมอืม
วางตัวแสดงอะไรเนี่ยทางช่องหรือว่าทางค่ายละครจะติดต่อมาทางเรื่องสุสานคนเป็นเนี่ยบทละครรสสุคนที่จันรับเนี่ยทางพี่ตุ๊กตากันตนาเนี่ยโทรมาหาเองค่ะ
อืม อืม
บอกว่าเป็นบทละครของคุณแม่พี่ตุ๊กตาจะเอากลับมาทำรีเมคใหม่เพราะว่า ตั้งแต่ภาคที่แล้วสิบเอ็ดปีผ่านมาแล้วแล้วก็พี่ตุ๊กตาเนี่ยบอกว่าค่อนข้างที่จะห่วงบทนี้มากเพราะว่าเป็นของคุณแม่พี่ตุ๊กตาอยากให้จันเล่น
อืม
จันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจันได้มาเสียบแทนหรือว่าวางตัวแทนอะไรใครหรือเปล่าเพราะว่าส่วนตัวเราเป็นนักแสดงเราได้รับการทาบทามติดต่อมาแล้วก็รับบทตามนั้นไปค่ะไม่ได้มีอะไร
อืม เรามีได้เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ก่อนที่จะได้เล่นได้รับบทรสสุคนไหม
อ่าไม่ได้มีอะไรค่ะปกติค่ะใช่
อืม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 เขาบอกว่าจริงๆเราเหมือนเราแบบเราน้อยใจที่เหมือนเราโดนไปเล่นลิเกเงินร้อยแล้วก็โดนดองมาช่องเจ็ด
อ่าไม่ใช่ค่ะละครทุกเรื่องเนี่ยเวลาจันรับเนี่ยจันรับด้วยความสมัครใจแล้วก็เต็มใจค่ะอย่างลิเกเงินร้อยเนี่ยจันอยากเล่นอยู่แล้วเพราะว่าเป็นละครของของพี่เติ้ลตะวันซึ่งสนิทกันแล้วก็เป็นพี่ที่เรารักอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็อยากเล่นด้วยเพราะเป็นบทประพันธ์ของคุณนันทนาวีรชน
อืม
อีกอย่างหนึ่งเวลาเล่นละครก่อนข่าวเนี่ยจะรู้สึกว่าฐานคนดูกว้างขึ้น
ขึ้นอืม
จริงๆจะต้องบอกก่อนว่าจันไม่ได้มองว่าละครก่อนข่าวกับละครหลังข่าวเนี่ยมันแยกกันเพราะว่าที่ได้คุยกับผู้ใหญ่ทางช่องแล้วเนี่ยละครหลังข่าวกับละครก่อนข่าวเนี่ยเป็นรายได้หลักของทางสถานีแล้วก็มีกลุ่มคนดูที่มีเขาเรียกอะไรมีฐานค่อนข้างกว้างแล้วคนดูต่างกัน
อืม
จันจะรู้สึกว่าเวลาเราเล่นแล้วเราไปไหนเนี่ยถ้าคนจำชื่อตัวละครที่เราเล่นได้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างลิเกเงินร้อยจันถือว่าประสบความสำเร็จมากเพราะว่ามีคนดูเป็นเด็กๆน้องๆไปไหนมาไหนลูกเล็กเด็กแดงจำได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะบางทีดึกๆแล้วน้องๆก็ต้องเข้านอนก็รู้สึกว่าเออไม่ได้น้อยใจอะไรก็เป็นการแสดงปกติใช่
อืม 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 แต่คือก็ไม่ได้เหมือนโดนดองเหมือนที่เขาว่าใช่ไหม
ก็มีงานตลอดต่อเนื่องค่ะเรื่อยๆไม่ได้มีอะไรค่ะเพียงแต่ว่าเราเป็นคนชอบทำงานค่ะแล้วก็ทำงานตลอดค่ะก็ที่ไหนมีงานให้ทำก็อยู่ที่นั่นค่ะใช่
เออ อืม อ่ะพี่ตันอย่างล่าสุดเห็นเมื่อวานไปเพิ่งไปถ่ายมา
ใช่ค่ะเมื่อวานเปิดกล้องวันแรกใช้เรียกเซ็กซี่
ว่าโปมากเรื่องนี้ เซ็กซี่อ่ะ
อย่าเรียกโป๊ค่ะมันดูไม่ค่อยดีนะคะเรียกเซ็กซี่มากกว่าเพราะปกติแล้วในชีวิตจริงไม่ค่อยได้แต่งเซ็กซี่ขนาดนั้นค่ะ
อืม
ก็จะต้องมีบ้างเพราะในบทจะต้องยั่วยวนทำยังไงให้พี่เจมส์เรืองศักดิ์ของเราเนี่ย เขาเรียกว่าหวั่นไหวได้ก็จะต้องมีการแต่งตัวด้วยนิดนึงใช่
อ่า เป็นเรื่องแรกที่ขนาดนี้เลยไหมคะ
เป็นเรื่องแรกค่ะที่ที่เซ็กซี่แล้วก็พลิกบทบาทขนาดนี้ใช่
อืม
ไม่นานค่ะเพราะพี่ตุ๊กตาโทรมาบอกว่าอยากให้เราเล่นเราก็รู้สึกว่าเออเราเคยดูตั้งแต่ตอนเด็กๆน่ากลัวดีแล้วก็รู้สึกว่าพอพี่ตุ๊กตาพูดขนาดนี้แล้วก็อยากจะทำให้ได้ถ้าถามจันแล้วเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ยากที่สุดในชีวิตการแสดงของจันที่ต้องทำการบ้านเยอะที่สุด
อืม
ใช่
ด้วย
ก่อนจะเล่น เตรียมตัวยังไงบ้างก็เอาบทมาศึกษาก่อนค่ะ เพราะว่าบทพี่ลูกตาบอกว่าปรับใหม่ไม่เหมือนกับตอน สิบเอ็ด ปีที่แล้ว ให้มีความเป็นสุสานคนเป็นในยุคปัจจุบันมากขึ้น ตัวบทรสสุคนที่จันเล่นเนี่ยคือบทที่พี่เหมียวชมัยพรกับพี่เอ๋พรทิพย์เคยเล่นก็จะมีมิติมากขึ้น จะมีความปูพื้นฐานตัวละครมากขึ้นว่าทำไมถึง ถึงทะเยอทะยานอยากได้อยากมีเกลียดความจนถึงขนาดที่กล้าแย่งสามีคนอื่น เพราะว่า เกลียดความจนไม่อยากลำบากต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่จันกลัวในเรื่องของมาตรฐานไหมที่แบบเวอร์ชันที่เราก็ทำได้ดีมากแล้วเราก็แบบต้องมา
อืม
อื
ต้องเปรียบเทียบ
มไม่กลัวค่ะเพราะทีมงานทุกคนทำงานกันเต็มที่อย่างจันเนี่ยจันทำการบ้านตั้งแต่เรื่องเสื้อผ้าจนถึง character ว่าทำยังไงให้เราภาพต่างไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้คุยกับทางพี่ตาทางพี่นุพุ่มกับ ก็บอกว่าเออเรื่องนี้นักแสดงทุกคนไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าจะทำให้เป็นสุสานคนเป็นเวอร์ชันสองศูนย์หนึ่งสาม เป็นปัจจุบันเพราะว่าถ้าทำให้เหมือนของเดิมเนี่ยก็จะไม่มีอะไรแตกต่างค่ะใช่
อืม อืม
ก็ผีก็อาจจะออกมาคนละแนวกันหรือเปล่าหรือยังไงต้องคอยติดตามก็เลยไม่ได้กดดันไม่ได้หนักใจอะไรเพราะทุกคนก็ทำงานเต็มที่
พูดถึงสถานะหัวใจนิดนึงเพราะตอนนี้เห็นในอินสตาแกรมโพสชอบโพสท่าแบบกระต่ายแล้วก็พูดว่าเออตอนนี้ฉันขึ้นคานฉันโสดฉันอะไรอย่างนี้
อืม
จริงๆแล้วชอบน้องกระต่ายนี่มากค่ะเพราะว่าน้องกระต่ายเนี่ย ชอบแบบว่ามี character กวนๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็ตามนั้นค่ะ
อยากจะบอกว่า
เออ
แปลว่าโสดนะคะ
แปลว่าโสด
แปลว่าโสดคานที่มีคุณภาพก็แปลว่าโสดมีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ได้ตัดพ้อค่ะไม่ได้ตัดพ้อค่ะ
เออ
ไม่ได้ตัดพ้อค่ะตัดพ้อโชคชะตาไม่ใช่ ไม่ได้รีบร้อนอะไรค่ะแต่คือน้องกระต่ายเนี่ยเขาจะมีหลายอันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยแบบเออชอบ
เหมือนว่าตอนนี้เราต้องการ
โสดอย่างมีอิสรภาพอะไรอย่างเงี้ยชอบ
เหมือนเราต้องการจะว่าจะมีใครมาดูแลแล้วหรือเปล่าถึงเวลาอะไรอย่างนี้เออ
ไม่ค่ะเป็นแซวๆขำๆมากกว่าจริงๆแล้วโพสต์หลายแนวแต่ว่ามาบังเอิญว่าโสดหลายๆคนอาจจะจับตามุมนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้มีใครเข้ามาคุยบ้างไหมพี่จัน
ยังไม่มีค่ะเพราะทุกคนก็ทราบแล้วนะคะว่ายังโสดโอ้โหประกาศตัวสุดฤทธิ์
เออ เป็นปิดปิดอยู่หรือเปล่าคะเลยไหม
ไม่ได้ปิดค่ะไม่ได้ปิดแต่ว่ายังไม่มีจริงๆใช่
เออ
เรียกว่าเอางานก่อนเนาะตอนนี้
โอเค
ใช่ทำงานก่อนค่ะ
โอเค